สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาฝึกอ่านแบบอ่านดรุณศึกษาในบทที่ 5 นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มหน่วยเรียนใหม่ ชื่อหน่วยว่ามาตราเกยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำงานในสมุดกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้นักเรียนนำแบบอ่านดรุณศึกษานะคะขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า 10 ค่ะ บทที่ 5 นะคะ ความสุขเป็นของไม่ถาวร นักเรียนชี้นะคะ บรรทัดแรกนะคะ แล้วเราฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กหนึ่งชอระอ้อน บิดา เออพ่อสิ่งใดนาโรคนี้ หายเร็วยิ่งกว่าสารพัดนะพ่อ ขอพ่อจงช่วยชี้ ช่องให้ฉันเห็น น้ำไหลลมพัดทั้งดาวหมุน ฟ้าแลบอีกพลุผลุนโผล่ขึ้น เมฆเคลื่อนอีกสกุล บินรีบนะพ่อ โปรดช่วยชี้ลึกตื้น เจ็ดนี้ไหนเร็ว ลูกเอ๋ยความคิดเจ้ายังไกล ทั่วที่ว่าเร็วไวเหล่านั้น ความสุขซึ่งมีในมนุษย์นะลูก นี่แหละเป็นของสั้น เสื่อมสิ้นเร็วสูญ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการฝึกอ่านแบบอ่านดรุณศึกษาในบทที่ 5 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปชมวิดีโอนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องแม่เกยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมสมุดขึ้นมารอด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
แม่เกย คือ คำที่มีเสียงยอเป็นตัวสะกด ฝึกอ่านสะกดคำในแม่เกย ลอย มาจาก ลอลิง ประสม สระอ และ ยอยักษ์ อ่านว่า ลอ อ ยอ ลอย ยาย มาจาก ยอยักษ์ ประสม สระอา และ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ อา ยอ ยาย หอย มาจาก หอหีบ ประสม สระอ และ ยอยักษ์ อ่านว่า หอ อ ยอ หอย โดย มาจาก ดอเด็ก ประสม สระโอ และ ยอยักษ์ อ่านว่า ดอ โอ ยอ โดย ปุย มาจาก ปอปลา ประสม สระอุ และ ยอยักษ์ อ่านว่า ปอ อุ ยอ ปุย เดือย มาจาก ดอเด็ก ประสม สระเอือ และ ยอยักษ์ อ่านว่า ดอ เอือ ยอ เดือย ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำในแม่เกย ละเลย หอยลาย ดอยปุย เตะมวย ละลาย ตายาย เฉยเมย ชายคา พายเรือ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์เอมพันธ์นะคะสำหรับวิดีโอดีๆนะคะ สื่อการเรียนการสอนมาตราแม่เกยนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนเตรียมสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมาค่ะ แล้วให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เป็นวันนี้เลยค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ พอเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้1เส้นค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนคำสั่งค่ะ จงหาคำที่อยู่ในมาตราเกยนะคะ มา 8 คำนะคะ พอเขียนคำสั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนตัวเลขหน้าข้อค่ะ เป็นเลขไทยนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 8 เลยค่ะ พอนักเรียนเขียนถึงข้อ 8 แล้วก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้อีก1เส้นค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอนะคะคำในมาตราเกยไปแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถนำคำที่นักเรียนดูวิดีโอเมื่อกี้นะคะ มาหาคำตอบทั้ง 8 ข้อนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูสีน้ำจะยกตัวอย่างให้1คำนะคะ เป็นคำนี้ค่ะ ชอเอยอเฉย มอเอยอเมย เฉยเมยนะคะคำว่าเฉยเมย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดทั้งคำว่าเฉย และคำว่าเมยนะคะคำว่าเฉยเมยจึงเป็นคำที่อยู่ในมาตราเกยนะคะ พอนักเรียนทำงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งเข้ามาที่ไลน์กลุ่มห้องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ